พ้นยังพ้นยังพ้นแล้ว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 นี่ไง แค่นั้นเหรอ แล้วปล่อยให้น้ำท่วมเล่นตรงพื้น เพื่ออะไรกูงง <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Millennium Park นะคะ กับน้องทรายค่ะ <laughs> บิยอนเซ่ของหนูเอง อ้า single lady <laughs> Put your hands up เออเออ
โอเคนะ
<laughs> อี ป่าป่าเราไปดู thebean ต่อ เดินตามไปนะคะ วันนี้เราจะมีไกด์คนสวยเดินนำ
ทำอะไรนะคะ
วันนี้วันที่ไม่รู้จำไม่ได้
ห้าเพราะว่าโทรศัพท์หมดโปรพอดี
ห้า โอเคค่ะ วันนี้วันที่ June June fifth นะคะ เรามาเดินเล่นสวยๆค่ะที่ Downtown ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งกับสองทุ่ม
แล้วก็เจอ Bank of America ประมาณ <laughs> สิบอันได้หลังจากที่ใช้เวลาหาแม่งแบบทั้งวันไม่ใช่หนาวอ่ะ
คือ หนาวเนอะ จริงๆเราตั้งใจจะมาเปิดแบงค์ค่ะ Bank of America แต่ทีนี้ ตาน้องบวม เลยไม่ค่อยอยากถ่ายหน้าตัวเอง นี่นะสวยมากเลย สวยเนอะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้พาไปดู Millennium Park ก็เคยพามาแล้วแต่จะพามาอีก นะคะ โอเค
เฮ้ยผมบอลเนี่ยน่าทำ นอน บอลข้างหน้านะออนอ่ะ
เซ็กซี่นะ
อยากทำบอล
เฮ้ยมันมีมันลานเบียร์เหรอวะ นี่เราอยู่สยามพารากอนหรือเปล่า มีลานเบียร์ด้วย
นี่ถ่ายคลิปอยู่ปะ
คลิป
มีคนเขาพอดรักกันข้างบน
โอ้ยน่ารักเนอะ
สิบเอ็ดนาฬิกา
น่ารักกันอย่างโรมิโอจูเลียต ตัดคลิปก่อนดีกว่า อันนี้ข้างๆคาวเกตก็คือ เขาจำชื่อไม่ได้อ่ะ ช่างมันเถอะ
มันเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างปะ
อารมณ์ประมาณนั้นจำไม่ได้แล้วอ่ะ เออ เอ่อ ไว้งั้นแหละ เราว่ากันอีกทีนึง สวยเนาะ คนเยอะมากเลย วันนี้อากาศเย็น ประมาณสิบเจ็ดองศาได้กำลังชิวๆ เห็นเขาไหมอ่ะ สวัสดีทุกคน อย่าขำกูนะทราย วันนี้วันที่ห้ามิถุนายนแล้วก็ผ่านมาเป็นเวลา เกือบสามเดือนแล้วใช่ไหมน้องออมมาถึงที่นี่มีนาสิบสอง สิบสองมีนา มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ก็ ก็เกือบสามเดือนแล้วที่มาอยู่ที่นี่ ชีวิต มันช่างดีเหลือเกินซะเมื่อไหร่ ก็มีสุขมีเศร้ามี เขาน้ำตากันไปนะคะ ก็มีร้องไห้ แต่อยากจะบอกว่าชีวิต work ครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบว่าสุดๆจริงๆ เพราะว่า หนึ่งเลย เด็กไทยน้อยมาก แล้วแบบ บอสก็ใจดีแบบมีบ้านให้ฟรี มีมื้ออาหารให้ฟรีใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเมืองที่นอนอยู่เนี่ยมันเป็นแบบว่า เป็นแบบ คนไทยวะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม คือเวลากูพูดเขาขึ้นมามองนะตอนกูว่าคนไทยล้านเปอร์เซ็นต์
โทษนะครับ คนไทย
นั่นไง
ที่เห็นได้ยิน
นั่นใช่ที่อยู่ที่นี่เหรอคะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่มาเที่ยวครับ
อ๋อมาเที่ยว ว่าแล้วต้องคนไทยแน่เลย
เฮ้ยเมื่อกี้เดินผ่านรอบแรกได้ยินพูดนิดหนึ่งไม่แน่ใจ
อ๋อ อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะ